สวัสดีครับ สวัสดียามเช้ากับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมเซลน้อยอีซูซุคิงยนต์นางรองนะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์อีซูซุคิงยนต์สาขานางรองอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เซลน้อยจะพาทุกท่านไปชมรถบรรทุก ใหม่ป้ายแดงนะครับผมเป็นรุ่น FXZ 360 แรงม้านะครับคันนี้เลยครับผม มาพร้อมกับตัวถังเป็นตัวกระบะดำเหล็กนะครับ ข้อเกษตรแม่ลูกนะครับ แล้วก็วันนี้เซลน้อยจะพาไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถ แล้วก็สาระสำคัญเกี่ยวกับตัวรถกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเนาะ อ่ะเราเริ่มกันตั้งแต่ จุดแรกก่อนเลยนะครับผมในเรื่องของ รถบรรทุกอีซูซุนะครับ ตัวนี้เป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดของเราแล้วนะครับ เป็น Isuzu King of Truck นะครับผมมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 6 สูบ super common rail นะครับ ให้แรงม้าสูงสุดถึง 360 แรงม้านะครับผม อันนี้เป็นรถ 10 ล้อ 2 เพลานะครับผม แล้วก็ตัวลูกพ่วงก็เป็นลูกพ่วง 3 คานนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับตัวรถ กันบ้างนะครับ อันนี้เป็นรถ อีซูซุรุ่นใหม่มาตรฐานยูโร 3 นะครับผมแล้วก็ เป็นเครื่องยนต์ตัว super common rail นะครับเป็นเครื่องยนต์ 6 สูบนะรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของตัวรถต่างๆนะครับ ก็หลายๆ คลิปหลายๆ EP เซลน้อยได้ทำ คลิปแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวรถรุ่นนี้ไปค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับการ ทำรถการแต่งรถกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มจากด้านหน้านะครับ มีการยื่นย้ำกันชนหน้าเป็นกันชนชุบเลสนะครับ ผมมาพร้อมกับตะแกรงไฟตา แล้วก็เสาธงครับผมนี่มีผูกริบบิ้นมาให้ลูกค้าด้วยนะครับ อันนี้เป็นเสาธงแบบเสาธงทรงสูงนะครับ ส่วนไฟหลังคานะครับ ไฟหลังคาเราก็ใส่ไฟหลังคามาให้ลูกค้าทั้งหมด 6 ดวงนะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นไฟหัวเก๋งนะครับ 4 ดวงนะครับผมแล้วก็ ส่วนดวงข้าง 2 ดวง อันนั้นจะเป็นไฟเลี้ยวบนหัวเก๋งนะครับ อันนี้เราก็ใส่มาให้ลูกค้าเพื่อสะดวกในยามค่ำคืนในการใช้งานนะครับ ขากระจกชุบโครเมียมนะครับผมทั้งซ้ายขวาอันนี้เป็นขากระจกเดิมนะครับ เราให้อู่เขาชุบโครเมียมให้ แล้วก็ใส่ครอบกระจกให้ก็จะดูสวยงามนะครับผม อุปกรณ์ต่างๆ ก็มาพร้อมกับนี่ครับอีซูซุรุ่นนี้กระจังหน้าเป็นแบบกระจังหน้าโครเมียมที่ติดมากับรถนะครับ ตัวโลโก้อีซูซุขนาดใหญ่เนาะ ประมาณนี้ครับส่วน ทางด้านข้างของตัวรถนะครับ ก็ เราเปลี่ยนชุดบันไดให้ลูกค้าใหม่นะครับ อันนี้เป็นบันไดสแตนเลสนะครับเบ้าบันไดสแตนเลสเนาะ แล้วก็หุ้มซุ้มล้อทั้งหมดเป็นสแตนเลสนะครับ ดูด้านข้างนี้ก็ดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ส่วนหัวเก๋งนะครับ หัวเก๋งลูกค้าก็บอกว่าชอบสีขาวๆคลีนๆนะครับผม หัวเก๋งเราเป็นสีเดิมติดตัวรถมานะครับไม่ได้ทำสีอะไรผมก็ว่าดูสะอาดหูสะอาดตาดีนะครับสำหรับตัวสีขาวของรถนะครับผม โอเคอันนี้รายละเอียดเกี่ยวกับหัวรถนะครับแล้วก็ถัดไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับตัวกระบะดัมกันบ้างนะครับอันนี้เป็นกระบะดัมเหล็กนะครับจากอู่ชอโชคเจริญทรัพย์นะครับเป็นกระบะดัมทรงพืชไร่นะครับขนาดกระบะตัวแม่นะครับยาวอยู่ที่6เมตร30นะครับความสูงก็อยู่ที่2เมตร30นะครับความกว้างก็ตามพิกัดกฎหมายขนส่งนะครับ2เมตร55ส่วนตัวลูกพ่วงนะครับเป็นลูกพ่วง3เพลานะครับผมขนาดความยาวอยู่ที่7เมตรสูง2เมตร30แล้วก็ความกว้างก็2เมตร55เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นไซส์กระบะเนาะเป็นกระบะเหล็กแบบเปิดข้างได้นะครับคอกรั้ว7เส้นนะครับผม แล้วก็ดูด้านบนนะครับอันนี้พิเศษให้ลูกค้านะครับเราใส่อุปกรณ์ตัวตะกร้าผ้าใบเป็นสแตนเลสให้ลูกค้านะครับ สำหรับสเปครายละเอียดต่างๆผมว่าการประดับตกแต่งขนาดนี้นะครับกำลังสวยกำลังดีครับเป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับผมสำหรับตัว กระบะดัมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันใกล้ๆบ้างนะครับผม สีนะครับในรายละเอียดในเรื่องของสีเดี๋ยวผมแผ่นกล้องไปใกล้ๆนะครับ อันนี้ลูกค้าก็เป็นคนออกแบบแล้วก็เลือกสีนี้เองนะครับดูการเพ้นสีเสานะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในโทนของสีน้ำเงินดำนะครับแล้วก็ มีตัดสีชมพูสีแดงออกมานิดหน่อยนะครับส่วนใต้ท้องดำนี่เป็นสีแดงทั้งหมดเลยนะครับกระบอกดำก็เป็นสีแดงเนาะ เรามาดูงานการวางดัมของอู่เขาต่างๆนะครับ นี่อันนี้เป็นกระบอกดัมสีแดงนะครับเป็นกระบอกดัมไซส์15 ตันนะครับผมแล้วก็ อุปกรณ์การถังลมต่างๆก็เป็นอุปกรณ์เหล็กนะครับแล้วก็ลูกค้า แอบติดแต่ด่วนมาด้วยนะครับอันนี้แต่ลมนะครับผม นี่ประมาณนี้เลยครับ โอเคส่วนบังโคลนล้อนะครับ บังโคลนล้อก็เป็นบังโคลนเหล็กย้ำหมุดนะครับผม ก็ดูเรียบร้อยดีสวยงามดีนะครับสำหรับสีสันต่างๆก็ ออกแบบตามลูกค้าสั่งนะครับ นะมาดูมิติด้านท้ายของตัวแม่กันบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็น ฝาท้าย2ตอนนะครับอุปกรณ์ต่างๆตะแกรงลงสีทั้งหมดเป็นตะแกรงสแตนเลสนะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวต่างๆเป็น LED กรอบสแตนเลสนะครับผม แล้วก็ระบบลากพ่วงระบบ ไฮดรอลิกนะครับเป็นแบบหัว chopper นะครับผมก็จะมีสาย ดันกับสายไหลกลับนะครับผมแล้วก็สายลมนะครับสายลมเป็นแบบ เหลืองแดงมือเสือนะครับผมระบบไฟ7ขั้ว ลำโพง KTK นะครับก็เป็นตามมาตรฐานของอู่นะครับ มาส่วนตัวลูกนะครับเรามาดูกันบ้างนะครับตัวลูกนี้อัดแน่นหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสื้อเพลากระบอกด้ามแล้วก็ในเรื่องของยางเนาะ ก็ไซส์ความยาวอยู่ที่7 เมตรนะครับตะกร้าผ้าใบ ตัวลูกบันไดขึ้นเป็น อุปกรณ์เหล็กนะครับ ก็มีการเพ้นลายโป๊หน้าก็ดูโหดดีครับ <laughs> สวยดีครับอันนี้ก็เป็นลายกราฟิกประจำอู่ของโชคเจริญทรัพย์เขานะครับ โอเค เรามาดู ในเรื่องของช่วงล่างนะครับช่วงล่างทางอู่ใช้เป็น ซองแหนบของเทนนะครับมาตรฐานนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของล้อและยางนะครับผม อันนี้เป็นยางของ Maxxis นะครับผม เป็นยาง Maxxis 11R นะครับส่วนตัวเสื้อเพลาตัวลูกนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งพิเศษนะครับเสื้อเพลาตัวลูกเป็นเพลา10 น็อต10 น็อตล้อนะครับเป็นเพลาของ ZM นะครับผมนี่ ก็ลูกค้าบอกว่ายี่ห้อนี้ใช้ดีครับผมก็ไม่เป็นไรในเมื่อคุณออกรถใหม่เราก็จัดให้ตามใจลูกค้านะครับ โอเคแล้วก็ ที่แขวนยางอะไหล่อันนี้ใส่มาให้2เส้นเลยนะครับก็จะมียางอะไหล่ของตัวแม่นะครับตัวแม่เป็นตัว295นะครับตัวลูกอีก1เส้นอันนั้นเป็นไซส์ 11R นะครับเรามีที่แขวนยางอะไหล่ให้2เส้นเนาะ แล้วก็มีอุปกรณ์เก็บเครื่องมือให้นะครับ ส่วนตัวเพลาด้านหลังก็เป็นเพลา10น็อตเหมือนกันครับเป็นเพลา ZM นะครับผม ช่วงล่างแหนบของเทนนะครับผมระบบ ลมเบรกนะครับเป็น ซาลาเปาเบรกนะครับผมนะเห็นไหมครับ โอเคแล้วก็มีถังลมเก็บให้ลูกค้าด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ อยากได้รถบรรทุกนะครับหรือว่าสนใจรถบรรทุกก็ มีหลายๆอู่ต่อตัวถังให้เลือกนะครับ ผมเป็นศูนย์ที่จำหน่ายรถใหม่นะครับเนาะลูกค้าก็สามารถ เลือกอู่ต่อตัวถังแล้วก็เลือกรายละเอียดเกี่ยวกับกระบะได้ทุกอู่นะครับทั่วประเทศเนาะเราก็ยินดีให้ข้อมูลเกี่ยวกับ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวรถแล้วก็ในรายละเอียดของการ ต่อตัวถังนะครับ อันนี้ดูมิติด้านหลังของตัวลูกนะครับ ดูทรงรถครับผมก็อันนี้ผมยกดัมนะครับทรงรถจะสวยมากครับตัวลูกมีใส่บังฝุ่นใหญ่ให้อะไรให้เรียบร้อยนะครับทรงนี้สวยครับสวยมากครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางเซลล์น้อยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปเนาะหรือว่า ท่านใดมี ข้อซักถามก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้แชทนี้ได้นะครับผมใต้วิดีโอนี้ได้นะครับก็ผมจะพยายามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์ให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงเนาะสำหรับบางคนบางท่านหรือว่าเถ้าแก่เจ้าของกิจการห้างร้านต่างๆ ถ้าสนใจออกรถบรรทุกใหม่ก็สามารถปรึกษากับเซลล์น้อยได้นะครับ ผมมีบริการ หลังการขายที่ดี แล้วก็มีคำปรึกษาในการออกรถใหม่ให้ท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อเงินสดเงินผ่อนเงินดาวน์เราก็มีทาง สถาบันทางการเงินให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการผ่อนการดาวน์รถนะครับผมก็ อันนี้เป็นโปรโมชั่นช่วง นี้นะครับ ก็คือว่าดาวน์เริ่มต้นตั้งแต่ 10% ขึ้นไป ส่งนานได้ 72 งวดนะครับ แล้วก็บางทีบางครั้งลูกค้า เรามีแคมเปญขับฟรี 90 วันให้ลูกค้าด้วยนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์เซลล์น้อยได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0918282264 นะครับ เรายินดี ให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับ ก็ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็น รายละเอียดเกี่ยวกับ การทำกระบะที่ผมแนะนำไปแล้วนะครับผม นี่สวยงามมากครับ ก็คลิปนี้สั้นๆแล้วกันนะครับ เพราะว่า ทางลูกค้านะครับ ก็มารอรับรถแล้วนะครับ นี่ลูกค้ามารอรับรถตั้งแต่เช้าแล้วครับ ตอนนี้กำลังเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันอยู่นะครับ เผื่อจะได้รถใหม่อีกสักคันหนึ่งนะครับ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ วันนี้เซลน้อยต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ